ขาวและใสขึ้นด้วยวิธีง่ายๆในราคา ยี่สิบห้า บาท สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GIFTGAY RATHA Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาผลัดเซลล์ผิวเพื่อเผยผิวที่มีความขาวกระจ่างใส และเนียนนุ่มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาส์กมะขามจากเขาค้อทะเลภู ตัวนี้มีส่วนผสมที่สำคัญคือมะขาม มะขามนี่จะอุดมไปด้วยกรด เอ เอช เอ ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว และเผยผิวใหม่ที่มีความเนียนนุ่มและกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทนาคาที่สาวๆพม่าชอบเอามาทาหน้ากัน ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของสิวแล้วก็ลดความหมองคล้ำของผิว ขมิ้นช่วยในเรื่องของความนวลเนียนและผุดผ่อง ชะเอมเทศช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำ สุดท้ายน้ำผึ้งและนม ตัวนี้ก็จะช่วยให้ความชุ่มชื่นแก่ผิว แล้วก็ลดความแห้งกร้านให้กับผิวได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันค่ะ
ซื้ออยู่ในเซเว่นราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ ปริมาณสุทธิอยู่ที่ สิบ กรัม ล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ทามาส์กมะขามให้ทั่วผิวหน้า ยกเว้นรอบดวงตากับริมฝีปากไว้ด้วย ในระหว่างที่มาส์กอยู่อาจจะมีอาการคันยุบยุบยิบยิบที่ผิวบ้าง เกิดจากกรด เอ เอช เอ ในตัวมะขามเอง มาส์กมะขามอันหนึ่งใช้ให้หมดภายในครั้งเดียวเลยนะคะ มาส์กทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที ก็จะพบว่าเนื้อมาส์กมีความแห้ง เหนียว หนึบ ติดผิวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ให้นำน้ำสะอาดมาประพรมลงบนผิวหน้า ในจำนวนที่ขัดหน้าได้ หลังจากนั้นก็ขัดหน้าต่ออีกสักพัก แล้วก็สามารถล้างน้ำสะอาดออกได้เลย
ใช้ครั้งแรกอาจจะยังไม่เห็นผลสักเท่าไหร่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสม่ำเสมอในการใช้นิดนึง อย่างที่บอกไปก็คือใช้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง หลังจากนั้นทุกคนก็จะพบกับความเปลี่ยนแปลงว่าผิวตัวเองมีความเนียนขึ้น นุ่มขึ้น และกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ อันตัวเรานี้ก็อายุเยอะแล้วนะคะ ระยะการผลัดเซลล์ผิวมันก็จะมากกว่า ยี่สิบแปด วัน เพราะฉะนั้นมาส์กมะขามตัวนี้ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ มันจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญนะคะ ในการเคลียร์เซลล์ผิวที่ตายไปแล้วให้หลุดลอกออกไป เผยผิวใหม่ที่มีความเนียนนุ่มและกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็พร้อมรับครีมบำรุงต่างๆ ที่เราจะทับถมลงไปบนผิวหน้าเราอีก ให้มันมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้มันซึมเข้าหน้าได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ